ไม่ใช่หิมะเมืองไทยนะคะคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นพายุลูกเห็บที่ตกหนักบริเวณดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามเมื่อวานนี้ค่ะขาวโพลนไปทั่วค่ะ ถ้าเห็นภาพนิ่งอาจจะคิดว่ามันสวยจังเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าที่พักอาศัยไม่แข็งแรง บ้านเรือนสามารถเสียหายได้นะคะ หลังคาอาจจะพังจนพักอาศัยไม่ได้ นี่เป็นจุดหนึ่งเท่านั้นค่ะ แต่พบว่าความเสียหายกินพื้นที่ สี่ อำเภอ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนบอกว่าพายุที่เกิดขึ้นมาเร็วและรุนแรง ไม่สามารถเก็บทรัพย์สินได้ทันค่ะ
ตอนนั้นอยู่ข้างหลังร้านพอดีค่ะ แล้วก็ลมมา ก็แบบ
อืม
ไวมากเลยแป๊บเดียวเอาอะไรไม่ทันเลยเลยพังหมดเลย
อ๋อ
เก็บของอะไรก็ไม่ทัน
เบื้องต้นของที่อยู่ข้างในสถานประกอบการคาดว่าเสียหายประมาณเท่าไหร่อะครับ
โอ้น่าจะเยอะอยู่อะค่ะ เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึงอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเช้านี้นะคะก็มีกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่เจ็ดไปช่วยทำความสะอาดเก็บกวาดพื้นผิวถนนนะคะตรงจุดนี้นี่เป็นอำเภอแม่ริมนะคะหลังจากที่เกิดพายุฝนและลูกเห็บตกนะคะยังมีทั้งอำเภอแม่ริมอำเภอสันทรายอำเภอเมืองนะคะที่เสียหายหนักเสาไฟฟ้าโค่นป้ายโฆษณาพังนะคะรถยนต์เนี่ยถูกป้ายทับไฟฟ้าก็ดับแล้วบ้านเรือนก็ถูกต้นไม้ล้มทับด้วยนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้นำชุมชนเร่งสำรวจความเสียหายให้การช่วยเหลือประชาชนได้รับผลกระทบนะคะมีการตั้งศูนย์บัญชาการของจังหวัดช่วยเหลือประชาชนอยู่บริเวณด้านข้างสุสานบ้านคาจาวแล้วก็ตั้งศูนย์พักพิงช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนอยู่ที่วัดลังกาตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองค่ะ
เป็นในเรื่องของเส้นทางจราจรแล้วก็สิ่งที่ปะทะลมอย่างเช่นโครงป้ายโฆษณาที่ล้มลงมาทับรถ ทับทรัพย์สินก็ก็เคลียร์แล้วก็เร่งสำรวจ เพื่อช่วยเหลือความเสียหายครับบ้านเรือนก็ได้รับความเสียหายจากลูกเห็บ แล้วก็ลมที่พัดหลังคาปลิวกำลังสำรวจจำนวนหลังแล้วก็ว่าเสียอะไรบ้างแล้วก็รีบให้ความช่วยเหลือในทันทีครับ
ตอนนี้มีการกระจายกำลังกันแล้วใช่ไหม
ทุกพื้นที่ครับ
ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ก็สรุปพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ อำเภอด้วยกันก็คืออำเภอแม่ริม สันทราย สันกำแพง และอำเภอเมืองเชียงใหม่ รวมทั้งหมด สิบเจ็ด ตำบล ขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งให้การช่วยเหลือและซ่อมแซมสาธารณูปโภคที่ได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะเสาไฟฟ้าที่หักโค่น ทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานนะคะว่าระยะนี้ภาคเหนือยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น รวมทั้งมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ จึงขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากพายุ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรนั้นก็ควรเตรียมการป้องกันและระมัดระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ